สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๋มจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตผักสลัด นี่ดูค่ะ โตใหญ่แล้วโตใหญ่ นี่ค่ะ เริ่มโตกันมาสวยแล้วค่ะ นี่ butterhead นะคะอันนี้ดู โอ้ยหนอนมานะนี่ หนอนมาหรือเปล่า หรือว่าเหี่ยวเอง <laughs> ช่วงนี้แดดแรงนะคะ และบางครั้งก็ฝนตกค่ะ นี่อันนี้ดู อันนี้เหมือนจะใหญ่ที่สุดค่ะ นี่ โอ้ยแล้วก็อันนี้อีกค่ะ ดูแล้วสดชื่นนะคะ <laughs> ดูแล้วสดชื่น นี่ดูค่ะ สวยงามสวยงาม นี่ดู มดเริ่มมา แม่มดมาละ มดมานี่จะพาเพลี้ยมาหรือเปล่า โอ้ยนี่ค่ะ เริ่มเป็นกอแล้วนะคะ อันนี้ดู นี่สีแดงก็กอเล็กๆนะคะ นี่ ดีใจดีใจ แล้วขึ้นช่ายนะคะ โอ้ยจุ่มเก็บกินทุกวันเลยค่ะ เก็บไปทำแกงจืดทุกวันเลยดู ก็ยังแน่นอยู่นะคะ นี่ตอนนี้แม่จุ๋มก็มาเก็บผักที่เราปลูกเนี่ยค่ะ ไปทำสุกี้กินกันอีกค่ะวันนี้ นี่ไม่ต้องซื้อเขานะคะ ไม่มียาฆ่าแมลงเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวมาให้ดู
อะไร
ต้นหัวบอน หัวบอนของแม่นี่ค่ะ รากเขางอกมา โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ ดู โอ้ยแม่ว่าสงสัยจะปลูกในกระถางไม่ได้นะคะ นี่ดูค่ะรากเขา
เดี๋ยวช่องจีบแล้วชายข้างมาแล้ว
แม่ว่าเดี๋ยวต้องเอาดิน อู้นี่นี่นี่ดู <laughs> ออกมากันใหญ่เลย แน่ค่ะรากเขาเนี่ยจะเป็นหัวบอนนะคะ
เอออยู่ได้ป่าวไหวช่วยนะมั้งวะ
นี่ สงสัยอาจต้องพาไปสวนได้ค่ะ ไอ ในกระถางนี่สงสัยจะ
นั่นแหละมันพุดขึ้นบนวันนี้พูดได้อ่ะพุดขึ้นวันนี้พูดกินได้ว่าได้กินอ่ะโอ้มันไม่มีอะไรพันนี้
<laughs> แม่บอกว่าถ้ามันอยู่แบบนี้เดี๋ยวมันไม่เป็นหัวนะคะ เป็นรากแบบนี้
เออไม่เป็นหัวเลย
เอาดินมาถมก่อนแม่ลองดูว่ามันจะขึ้นมาอีกไหม
ท่อมก็มันขึ้นพันนี้ล่ะมันขึ้นมาข้างบนนั่นมา
<laughs> กระถางเล็กไปหน่อยค่ะนี่ค่ะเล็ก
เล็กเล็กเล็กเอาต้องพาไปช่วยหน่อยเดี๋ยวนะพาไปช่วยหน่อย
นี่ค่ะ บัวเริ่มจะใหญ่อะค่ะ
ไม่ได้กินวันนี้ไม่ได้กินแม่
เราก็รอกินหัวบอนกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู ถั่วพลูนะคะ นี่ถั่วพลูเริ่มออกกันมา หลายฝักแล้วค่ะ นี่ถั่วพลู 2 3นี่ค่ะ แล้วก็ มีดอกนะคะ นี่ค่ะดอกเขา เริ่มมีถั่วพลูแล้ว มีหรือเปล่า บางทีก็แอบแอบอยู่นะคะ มองไม่เห็น พอมาดูอีกทีเอาแก่ไปแล้ว นี่ต้องมาดูอยู่เรื่อยๆเผื่อหลงตาไปแล้วแบบแก่อดกินเสียดายนั่นเห็นไหมคะ นี่ไง อีกอันนึง อยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องจำไว้ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ายังเล็กอยู่นะคะ 2-3 วันน่าจะเก็บได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถั่วพลูเล็กๆเอง ที่อยู่เขาเล็กนิดเดียว อยู่ในตะกร้านะคะ อยู่ในนี้ ตะกร้าสีเขียว สองตะกร้า แต่แม่ว่าเดี๋ยวจะย้ายเขาค่ะ ให้อยู่ในตะกร้าเดียวกัน แล้วก็อีกตะกร้าหนึ่ง แม่ว่าอาจจะปลูกแตงค่ะ อาจจะปลูกแตงกวา ก็ไม่รู้ว่าแม่จะปลูกหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ นี่มาอัปเดตมะละกอแม่นะคะ นี่ค่ะ มะละกอแม่ตอนนี้ก็โตขนาดนี้แล้วนะคะ นี่ เราก็รอคอยค่ะ <laughs> รอคอยจะกินมะละกอ ส่วนน้อยหน่านะคะ อัปเดตให้หมดเลย นี่ค่ะ น้อยหน่า ดูดูดู น้อยหน่าลูกโตมากแล้วค่ะ ลูกนี้ลูกโต นี่โตที่สุดเลย สงสัยใกล้จะได้เก็บไปบ่มแล้วค่ะ นี่ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ยนี่ก็ลูกใหญ่แล้วนะคะ หกลูกค่ะ โอ้ยแอบอยู่ นี่ อันนี้ไม่ได้ห่อค่ะ หกลูก ใช่ 6-7 ลูกค่ะ คราวนี้น้อยหน่อย รู้สึกว่าแม่เนี่ย เด็ดทิ้งด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราไว้เยอะเป็น10ลูก ทีนี้ลูกเขาเล็กค่ะ คราวนี้แม่ก็ว่าเราต้องกลิบเอาออกบ้าง เอาเด็ดทิ้งบ้างนะคะ จะได้โต เขาก็โตขึ้นจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ย้อนแสงมาแล้วเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่า โอเคค่ะ งั้นเช้านี้นะคะ จุ๋มก็ให้เพื่อนๆดูพืชผักหน้าบ้านเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ก็แก้วมังกรค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ